โอเคผมอันนี้ผมมาทดสอบระยะไมค์นะครับผม SABINETEK Mic Plus อาจจะเห็นผมเล็กนิดนึงเปล่าผมคิดว่าไกลพอสมควรนะสำหรับไมค์ตัวนี้ถึงเขาไม่ได้บอกมาในสเปคนะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับผม ในปี 2020 นี้นะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มหันมาทำคอนเทนต์ของตัวเองไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook รวมไปถึงการไลฟ์ขายของต่างๆ ยิ่งในปัจจุบันนะผมโทรศัพท์มือถือเนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่างที่ผมบอกมาเลย ในการอัดวิดีโอการทำ live stream ต่างๆ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยมองข้ามเรื่องเสียงมากกว่าเรื่องภาพไปนะผมวันนี้เนี่ยผมนำ product หนึ่งตัวนะผมเป็นไมโครโฟน wireless สำหรับมือถือเลย ที่บอกเลยว่าสามารถพัฒนาคอนเทนต์ของคุณให้ดีมากขึ้นทำให้คนสนใจมากขึ้นได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมพาทุกคนมารู้จักกับ Smart Mic Plus นะผมต้องบอกเลยว่าไมโครโฟนตัวนี้จะทำให้เสียงของคุณเนี่ยดีขึ้นยิ่งสำหรับใครที่เอาไปทำรายการอาหาร รายการท่องเที่ยว รวมไปถึงการ Facebook Live ขายของเนี่ยจะทำให้เสียงคุณชัดเจนมากขึ้น น่าฟังมากขึ้นด้วยนะครับผม แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆ ที่น่าสนใจมากๆสำหรับช่วงต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้มันเจ๋งยังไงและหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมไปดูกันเลย แน่นอนว่าเสียงที่ทุกคนรับฟังอยู่นี้ก็คือผ่านเจ้าไมโครโฟน Smart Mic Plus ตัวนี้เลย เสียงเนี่ยดีมากๆ แล้วผมจะมีการทดสอบทั้งข้างนอก ซึ่งต้องบอกว่าเสียงเนี่ยผมไม่ได้มีการปรุงแต่งหรือ boost ใดๆทั้งสิ้นเลยนะผมก็คือเพียวๆมาจากไมค์ตัวนี้ที่เข้ากับ iPhone 11 นะครับผมสำหรับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่าครับว่าหน้าตาของเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงสเปคเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม สำหรับหน้าตาของเจ้า Smart Mic Plus ต้องบอกเลยว่ามันเล็กกระทัดรัดมากๆนะผมที่ผมหนีบกับเสื้อผมอยู่นี้นะผมแล้วก็มีปุ่มกดเปิดปิดด้านข้างนะผมเปิดเชื่อมต่อบลูทูธรวมถึงมีรูแจ็ค 3.5 ข้างบนนะผมสามารถเชื่อมต่อกับหูฟังก็ได้รวมไปถึงที่เป็นลาเวเลียไมโครโฟนก็สามารถเชื่อมต่อตรงนี้เพิ่มเติมได้นะผมส่วนข้างล่างก็จะมีรูชาร์จนะผมเป็น micro USB นะครับผมเขาบอกว่าชาร์จ 1 ชั่วโมง สามารถใช้ได้ถึง 6 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับผมต้องบอกว่ามันใช้ได้แบบนานมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในกล่องของเจ้า Sabina Smart Mic Plus ตัวนี้มีอะไรมาให้บ้างนะผม ซึ่งแน่นอนครับมีเจ้าไมโครโฟนที่ผมใช้อยู่นะผม Smart Mic Plus ตัวนี้เลยก็ขนาดเล็กกระทัดรัดเลย ต่อมานะผมมี Dead Cat นะผมแถมมาให้ แล้วก็มี Wind Screen นะผมแบบเล็กๆกระทัดรัดเนี่ยไว้หนีบไมโครโฟนสำหรับใครไปใช้ข้างนอก ต่อมามีหูฟังนะผมแบบข้างเดียวหน้าตาแบบ iPhone เลย ต่อไปก็จะมีสายชาร์จนะผมมาให้ก็คือน่าจะเป็น Micro USB แล้วก็เป็น USB Type A นะครับผม ต่อมามีซองนะผมไว้ใส่เจ้าไมโครโฟน Smart Mic Plus ตัวนี้นะครับผม และสุดท้ายนะผมเป็น User Manual นะครับผม ไม่เข้าใจในการวิธีการใช้งานก็อ่านได้เลยสำหรับภายในกล่องก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้า Smart Mic Plus ตัวนี้นะผม สำหรับต่อไปผมจะมาบอกสเปคของเจ้าตัวนี้นะผมต้องบอกเลยว่าเขาไม่ได้บอกอะไรมามากมาย แต่ว่าเอาที่เราสามารถหามาได้แล้วมาบอกได้แล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่แค่ 14 กรัมนะผมเจ้าตัวนี้สามารถใช้งานได้ติดต่อกันถึง 6 ชั่วโมงนะผมแล้วก็ชาร์จเพียงแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้น เจ้าตัวนี้เนี่ยมีการเชื่อมต่อแบบบลูทูธแบบ 5.0 เลยนะผมต้องบอกว่าเสถียรแน่นอน เจ้านี้มี sample rate อยู่ที่ 48 kHz แล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่ที่ 110 มิลลิแอมป์นะครับผม ส่วนระยะของไมโครโฟนตัวนี้เขาไม่ได้บอกมานะผม แต่ว่าผมจะทดสอบให้ดูว่ามันได้ไกลขนาดไหนนะผม เดี๋ยวจะไปทดสอบกันข้างนอก แต่ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาบอกกันก่อนว่าวิธีการใช้งานของมันเนี่ย มันใช้งานยังไง เชื่อมต่อยังไง รวมไปถึงแอปพลิเคชันที่เขามีมาให้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
Ryan Little. <laughs>
สำหรับการเชื่อมต่อเจ้า Smart Mic Plus จากแบรนด์ SABINETEK นะครับผม เราสังเกตที่ปุ่มแดงๆ ด้านซ้ายมือของเจ้าไมโครโฟนตัวนี้นะครับผม เรากดค้างไว้3วิ ปั๊บ มันจะมีสีน้ำเงินกระพริบกระพริบนะครับผม แล้วเรามาหน้าของบลูทูธนะครับผมของโทรศัพท์มือถือ มันจะมีขึ้นมาว่า Smart Mic Plus นะครับผม เราแค่กด จิ้มเข้าไปหนึ่งทีปุ๊บ รอแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวมันจะเชื่อมต่อให้ มันขึ้นเชื่อมต่อแล้ว นี่การเชื่อมต่อเจ้าไมโครโฟนตัวนี้เข้ากับโทรศัพท์นะผม ต้องบอกว่าง่ายมากๆ แล้วก็เชื่อมต่อเร็วมากๆเลยสำหรับใครเนี่ยที่อยากเอามือถือมาถ่ายวิดีโอคอนเทนต์นะผมไม่ได้ไปใช้กับ Facebook Live หรือการไลฟ์ต่างๆเนี่ย SABINETEK เนี่ยเขามีแอปพลิเคชันของเขานะผมชื่อว่า Smart Mic Plus นะผมสามารถไปโหลดใน App Store ได้หรือ Play Store ได้ไม่ว่าคุณจะใช้ iOS หรือ Android เนี่ยเขามีแอปพลิเคชันตัวนี้ support นะผมและเมื่อพอคุณเข้ามาแอปพลิเคชันนะผมหน้าตาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยในแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเขาจะสามารถปรับไปเลยว่าคุณอยากจะอัดเป็นวิดีโอหรืออัดเสียงอย่างเดียวก็ได้นะผมสำหรับข้างบนเนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัดผมเอามือบังให้นะเห็นไหมมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของแบตเตอรี่ของไมโครโฟนนะครับผมถ้าแบตจะหมดแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเตือนนะสำหรับด้านล่างเนี่ยซ้ายสุดที่เห็น 16:9 คือ aspect ratio นะครับผม พอเรากดไปปุ๊บ นี่มันเปลี่ยนเป็น1:1แล้ว ต่อไปเป็น 4:3 16:9 นะผมก็เป็นการปรับสัดส่วนของภาพนะ ต่อมาอันที่ 2 ก็เป็นเหมือน mixing นะสำหรับใครที่กลัวก็สามารถใช้แบบเป็น auto ก็ได้แค่ติ๊กคำว่าไมค์ครับผมใครที่ติ๊กไมค์อย่างเงี้ยผมก็คือการใช้งานเพียงแค่ เจ้า Smart Mic Plus ตัวนี้นะผม แต่ถ้าคุณอยากใช้ phone mic ก็คือใช้เสียงไมโครโฟนเพิ่มเติมเข้าไปด้วย ก็ได้ หรือ external mic นะผมสำหรับใครที่เอาไมโครโฟนแยกนะผมไม่ว่าจะเป็น lavalier ไมโครโฟนเนี่ยเสียบเข้ากับเจ้า Smart Mic Plus ตัวนี้ก็สามารถติ๊กเพิ่มเข้ามาได้นะผมแต่สำหรับใครเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะปรับด้วยตัวเอง ปรับความดังเบาปรับอะไรต่างๆเนี่ยก็เปลี่ยนมาตรงที่ Pro ได้เลยครับผมพอมาเนี่ยมันจะมี parameter setting เพิ่มมากขึ้นนะผมข้างบนเนี่ยมันก็เหมือนเดิมเลยมี phone mic ไมค์ external mic นะผมข้างล่างมันก็จะมี gain นะผมปรับความดังเบาต่างๆตัวนี้มันจะเป็น on ACG นะผมถ้าผมปิดไปปุ๊บ ตัวเนี้ยมันก็สามารถปรับความดังเบาได้เลย AGC เนี่ยก็คือแบบ auto นะผมความดัง ต่อมามีมอนิเตอร์ครับผมก็คือการฟังเสียงมอนิเตอร์มอนิเตอร์ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานเข้ากับเจ้า Smart Mic ตัวนี้ได้เลย ถ้าคุณเสียบหูฟังเข้ากับ ตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับผม ข้างล่างมี Mic Mixing นะผม ตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันปรับได้ยังไง แต่ว่ามันตั้งเป็นสเตอริโอไว้ ก็แน่นอนว่าถ้าตั้งเป็นสเตอริโอได้ก็ตั้งแบบสเตอริโอไว้นะครับผม ดีแล้ว ต่อมามี noise reduction นะผมก็เป็นการตัดเสียงรบกวนต่างๆ ซึ่งตอนนี้ผมตั้งไว้เป็นแบบแค่เลเวล1มันมีทั้งหมด3เลเวล ถ้าคุณไปใช้งานแบบข้างนอกมีเสียงรบกวนเยอะๆเนี่ย ลองปรับเป็นแบบกันเสียงที่สุดเลยเลเวล3เลย ก็จะตัดเสียงรบกวนได้ดีมากขึ้นนะผม ข้างล่างจะมีคำว่า music นะครับผม ถ้าใครเปิดเพลงเนี่ยแล้วอยากอัดวิดีโอตัวนี้ไปด้วย นี่ก็สามารถบันทึกเสียงที่คุณเปิดได้ด้วยนะครับผมขวาสุดเนี่ยเป็นฟิลเตอร์รูปภาพสำหรับใครที่อยากปรับแต่งรูปภาพฟิลเตอร์ต่างๆเพิ่มเติมเนี่ยสามารถปรับแต่งตรงนี้ได้เลย ต่อไปสุดท้ายนะผมเป็น Camera Setting นะผมก็จะมีการปรับ Resolution ต่างๆนะผมขึ้นอยู่กับมือถือของคุณสามารถบันทึกวิดีโอได้ขนาดไหนนะผม video frame rate นะผมปรับความลื่นไหลของวิดีโอ bitrate นะผมก็เป็นคุณภาพความชัดต่างๆ มีตั้งแต่ High จนไปถึง Economy นะผมแบบประหยัด หลายๆคนอาจจะชอบนะผู้หญิงเนี่ยชอบเลย Beauty Level นะผมก็เป็นการปรับแต่งภาพให้แบบหน้าคุณนวลมากขึ้นแต่ว่าไม่ได้ fake ขนาดนั้นนะเห็นไหมหน้ามันจะแบบ Beauty สวยมากขึ้น ต่อมาไปเป็น anti shake นะผมกันสั่นนั่นแหละผมเปิดไว้อ่ะมี video file format ผมก็เป็น MP4 เนาะต่อไป grid นะผมใครอยากจะเปิดเป็นเหมือนตารางนะผมก็แล้วแต่ข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะมี about มี help feedback นะผมส่วนซ้ายสุดเนี่ยก็จะเป็นการบอกว่าคลิปที่เราอัดมีอะไรบ้างแล้วนะครับเป็นเหมือน library ของที่คุณอัดวิดีโอไว้นะผมคุณอยากจะไป export ออกเข้ากับคอมพิวเตอร์ของคุณก็ผ่านตรงนี้ได้เลย จะส่งเป็นแบบออนไลน์นะครับผม ส่วนข้างบนก็จะมีปุ่มปรับนะผมเป็นกล้องหลังกล้องหน้า ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้าแอปพลิเคชันของ Smart Mic Plus ตัวนี้ โอเคผมสำหรับ part นี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการถ่ายโอนข้อมูลโดยเราไม่ต้องเชื่อมมือถือเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับผม เราจะโอนไฟล์วิดีโอเนี่ยผ่าน Wi-Fi วิธีการง่ายๆเลย เรามาหน้าแอปพลิเคชันของ Smart Mic Plus นะผม เราแตะไปที่3ขีดข้างบนนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเรามองไปด้านขวาจะมีรูปสัญลักษณ์เมฆแล้วก็มีลูกศรขึ้นข้างบน แล้วก็ลงข้างล่างนะผม กดเข้าไปปุ๊บแล้วมันจะมี IP address อยู่ข้างล่างผม อย่างของผมเนี่ยขึ้นว่า 192.168.1.102 ทีนี้เรามาหน้าคอมพิวเตอร์นะผมเข้าเบราว์เซอร์แทนที่เราจะเขียนเป็นเว็บไซต์เนี่ยเราก็เขียนแค่ 192.168.1.102 นะผม Enter หนึ่งทีปุ๊บเรามาหน้า Smart Mic Plus เรียบร้อยนะครับผมวิธีการเอาไฟล์ง่ายมากๆนะครับผมกดมาที่วิดีโอตรงนี้นะครับ แล้วนี่ก็คือไฟล์ทั้งหมดนะผมที่ผมอัดผ่านเจ้าแอปพลิเคชัน Smart Mic Plus นะผมไฟล์วิดีโอที่สามารถโหลดได้เนี่ยต้องอัดผ่านแอปพลิเคชัน Smart Mic Plus เท่านั้นนะครับผมมันถึงจะขึ้นมาสมมติว่าผมโหลดสักอย่างหนึ่ง ประมาณสัก 2.33 กิกอ่ะดูว่ามันเร็วขนาดไหน ใช้เวลาแค่ 1 นาทีเท่านั้นนะผมเน็ตของผมเนี่ยแค่ 10 เมกเท่านั้น แต่ว่าสามารถดึงข้อมูลเนี่ยได้เร็วมากๆ เพราะว่ามันผ่าน Wi-Fi แบบด้วยกันแบบตรงๆเลยนะครับผม และนี่ก็คือวิธีการดึงไฟล์นะผมสำหรับใครที่ใช้แอปพลิเคชัน Smart Mic Plus
ตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกนะผมโดยการใช้ไมค์ Smart Mic Plus จากแบรนด์ SABINETEK นะครับผมตอนนี้เสียงรบกวนเยอะมากเพราะว่ามีรถผ่านอยู่ตลอดเวลาลองฟังดูว่าเสียงเป็นยังไง อันนี้ผมปรับ noise reduction อยู่ level 1 เท่านั้นนะครับผม แล้วก็ไม่มีการใช้ windshield หรือ dead cat อะไรทั้งสิ้น ผมจะทดสอบแบบเพียวๆเลยว่าเวลาใช้ไมค์แบบนี้แบบโดดๆแบบเดียวๆเลยเนี่ยเสียงเป็นยังไง ต้องบอกเลยว่าเสียงเนี่ยตัดการรบกวนแบบได้ดีมากๆเลยนะครับผม อันนี้ผมปรับ noise reduction level 3เลยแบบปรับสุดเลย เสียง noise เนี่ยมันน้อยกว่าเดิมไหมครับผมลองฟังดู เป็นประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้าไมโครโฟนตัวนี้เวลาอยู่ข้างนอก อาจจะมีเสียงลมมาบ้างเพราะตอนนี้มันอยู่เย็นแล้ว แล้วก็มีลมค่อนข้างที่จะมานะครับผมในบางครั้งโอเคผมสำหรับ part นี้เนี่ยผมจะมาทดสอบระยะของไมโครโฟนตัวนี้กันว่ามันไกลขนาดไหนนะผมก็ในสเปคของ SABINETEK นะครับผม Mic Plus ตัวนี้เขาไม่ได้บอกมาว่าระยะของไมค์มันไกลมากขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ระยะที่ผมคิดว่าเดินไกลที่สุดเนี่ยแล้วลองพูดอีกทีเนี่ยเสียงเป็นไงนะผมไปดูกัน โอเคผมอันนี้ผมมาทดสอบระยะไมค์นะครับผม SABINETEK Mic Plus อาจจะเห็นผมเล็กนิดนึงเปล่าผมคิดว่าไกลพอสมควรนะสำหรับไมค์ตัวนี้ถึงเขาไม่ได้บอกมาในสเปคนะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับผม โอเคครับก็เป็นประมาณนี้ที่ผมสำหรับเจ้า Smart Mic Plus จากแบรนด์ SABINETEK นะผมก็สำหรับใครที่สนใจนะผมอยากเข้ามาทดสอบสินค้าแล้วก็สั่งซื้อสินค้านะผมก็มาที่ร้าน Millionhead Pro-Audio ผมสำหรับร้าน Millionhead Pro-Audio อยู่ที่รามคำแหง 24 แยก 30 นะผมหรืออยู่ข้างๆกับมหาวิทยาลัย ABAC อัสสัมชัญหัวหมากหรืออยู่ตรงข้ามกับสนามราชมังคลากีฬาสถานหรือกกทของเรานั่นเอง หรือใครไม่สะดวกมาร้านผมสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ผมสามารถ contact มาได้ที่ข้างล่างนี้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line @ Instagram หรือโทรมาได้นะผมก็เป็นประมาณนี้ผมสำหรับเจ้า Smart Mic ตัวนี้นะผมยังใช้อยู่ข้างนอกอยู่เลยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ